สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราในเกม Mini World กับ map Bed War วันนี้เราจะมาเล่น map Bed War กันนะครับทุกคน Bed War คุ้นไหมครับทุกคน คุ้นไหม คุ้นไหม ถ้าคุ้นก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะทุกคน Bed War ไม่ใช่เป็นคนละเรื่องแล้ว เพื่อนอย่ามัวแต่เอาของ ไปสู้กันไป ต่อบล็อกสู้ มันไม่มีคนเลยนี่หว่า เออใช่ต้องรอคนมาก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปรอคนก่อนนะครับ โอเคซึ่งผมรอนานแล้วคนก็ไม่มาสักที คนมาเถอะ คนไม่มาสักที ก็แต่ดาบทองกับไอ้ดาบเพชรเนี่ย อุ้ยไอ้ดาบทอง ดาบทองใช้ได้แค่หนึ่งอันก็ได้แล้วเนี่ย ใช่แล้ว ดาบทอง ขอให้เพื่อนหน่อย ตอบแทนเพื่อน เพราะเพื่อนให้ทองผม ผมเลยมีทองนะ เยอะมากทองโคตรเยอะ มาเลย ขอทองเนี่ยได้ดาบทองแล้ว คนมาเถอะ รอนานแล้วเนี่ย โอเค ต่อ มีคนเข้าห้องแล้ว คนอังกฤษด้วย มาแล้วมาแล้ว วิดฟอร์วิดฟอร์ มา ต้นกล้วยตรงนี้ มาแล้วมาแล้ว โอ้หนักมาก มา รอพวกนั้นมา เอาตก เฮ้ยของอย่าหายด้วย กลัวของหาย ของไม่หาย โอเคเหมือนนึกว่าจะเหมือนไหมครับ พอตายแล้วของหาย แต่นี่ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนไหมครับ หายแล้วของไม่หาย เสียเปรียบตรงนี้ แล้วก็กดย่องเลย ก็ระวังระมัดระวังกว่านี้ ใช่ อย่าเพิ่งตกแค่นี้มันมี damage ด้วย เฮ้ยทีมสีอะไร ทีมสีฟ้า เราจะไปทีมสีฟ้ากันนะครับ มาที่เหลือใช้ปลากัวเอาเสียดายของ มาเลยเพื่อน นี่มี ขึ้นไป กูขุด โคตรนาน ขุดเร็วๆขุดเร็วๆ เฮ้ย ฆ่าดีก่อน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 โอ้ย หลบหลบหลบ เขาขุดอย่างนี้ขุดอย่างนี้ โอ้ยมันเห็นเรา เห็นได้ไงอ่ะ มันเห็นเราได้ไงอ่ะ มันเห็นตรงดาบเราแน่เลย แล้วมันเห็นเราได้ไงอ่ะ มันเห็นเราได้ไง สงสัยมากเลยมันเห็นเราได้ไง มันเห็นเราได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ไม่มันเห็นเราไม่รู้อ่ะ อยู่ดีมันก็เห็นเราอ่ะ เราไม่รู้นะครับ มันเห็นเราได้ไงสงสัยมาก ถ้าเกิดนายเป็นฉันนายจะรู้ว่า มันต้องใช้ที่ขุด ไอ้ขวานเนี่ย ต้องใช้ขวาน แล้วดูการซื้อ <coughs> มีเก็บอยู่ ตรงนี้มีให้เก็บหลายอันเลย แล้วเพชรมันเอามาจากไหน มาเก็บตังค์มาซื้อขวาน ขวาน มันมาเห็นเราก่อนไงมันเสียเวลาขุดปะ ใช่โคตรเสีย ขุดเลย คราวนี้มีขวานแล้วเว้ย ขุด บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย ยกเลิกยกเลิก บ๊ายบาย เอ้ยต่อไปเราแพ้แน่เลย เฮ้ยทับทีมสวัสดีทับทีม ไง เรามา ดี เรามาดี เรามาดี อ้าว มาดีเลย ใช่เรามาดี ลูกหิมะ เอาขวา แล้วก็เอาป้องกัน โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ตอนนี้เราต้องมีเป้าหมายก็คือ เอาบล็อกไปใส่ตรงกลาง ตอนนี้ต้องเอาเยอะๆก่อน ไม่มี ที่ให้ใส่ไปเลย ใช่ เราจะป้องกันให้หนาที่สุด สายเปย์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ขอว่าใครก็ได้มากั้นเลย มากั้นให้มันขุดยาก โอเคเรามีเวลา เรื่อยๆครับเพราะว่าคนไม่อยู่ คนหายไปไหนหมด เรามาเติมตรงนี้ครับ ไม่มีทองให้เราเนี่ย มีแอปเปิลทองด้วย โอเคเพื่อน เพื่อน เน็ตเราหลุดหรือว่าอะไร ตีได้ไหม โอเคตีได้ ตีได้เมื่อกี้อะไร ปึ๊บ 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 โอเค ปุ๊บ ปุ๊บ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  มาเลย เชิญครับไม่ใช่แล้ว ไม่มีคนมาแล้วไม่มีคนมาแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ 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 ไปเลย ทำให้มันเสียเวลา เพื่อนขอ เฮ้ยขอหน่อย มาเพื่อนตีบล็อกไหม เพื่อนมันรอดได้แล้วเว้ย ไป ขุด เตียง เป็น ข้า ไปขุดเตียงเป็นข้า ให้ ป้องกันเตียง ใช่ครับ และตอนนี้เรารออยู่ตรงนี้ ไม่มีคนมาสักที มีระเบิดอะไรเอาเดี๋ยวขอเตรียมของก่อน รอมาแล้ว รอตรงนี้ เอา ตรงนี้ ย่าสอง